Perfect Space สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องหยกนะคะ
กับน้องแม็กกี้ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเช็คระบบกันก่อนนะคะ ลูกค้าตอนนี้ได้ยินเสียงชัดไหมเอ่ย เช็คระบบกันสัก 5 นาทีก่อนเนาะ เข้ามาแล้วพูดคุยกันได้นะคะ ลูกค้าคอมเมนต์ได้เด้อ เดี๋ยววันนี้เราสองคนจะพาชมตัวงานชุดไม้จริงค่ะ
ไม้จริง ใช่ค่ะ
เสียงชัดนะ คุณบอลลูนคอมเมนต์มาแล้วว่าเสียงชัดค่ะ
พี่เตยก็บอกว่าเสียงชัดค่ะ
ไอเฮียเข้ามาดูด้วยดึกดื่นแล้ว สวัสดีค่ะเฮีย
สวัสดีค่ะ
โอเค เสียงชัดเริ่มเลยนะคะ งานตัวแรกตัวนี้ ใครที่กำลังมองหา
โซฟา311นะคะพี่หยก
ใช่ค่ะ เป็นงานคลาสสิกเนาะลูกค้าแล้วแต่สไตล์คนชอบ ตัวนี้ก็จะเป็นงานไม้จริงยางพาราทั้งหมดเลยค่ะ ตัวนี้ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 22,900 บาท 22,900 ได้อะไรบ้างคะน้องแม็กกี้
ได้เป็นที่นั่ง3ที่นั่งแล้วก็1ที่นั่ง2ฝั่งค่ะ
ค่ะ แล้วก็ได้ตัวโต๊ะกลาง
ใช่โต๊ะกลางด้วยจิบชาเบาๆ
ใช่ ตัวนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยลูกค้าดูสีแบบว่าเป็นงานไม้ที่สวยนะ ตัวนี้จะเป็นงานสีเข้มค่ะลูกค้านี่ เข้มพอๆกับมือ ส่วนเก้าอี้นะจะเป็นงานหนังทำความสะอาดง่ายค่ะลูกค้า ไม่เก็บฝุ่น
หนังของเขานะคะให้ความสัมผัสเป็นเย็นสบายด้วยค่ะ
ไปที่ตัวด้านหลังกันมั่งดีกว่า
เป็นด้านหลังนะคะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะราคาอยู่ที่ 27,900 บาทค่ะ มาให้ดูตู้ข้างในกันนะคะว่าใส่ของได้เยอะมาก อันนี้เขาสามารถเปิดไฟได้ด้วยนะคะพี่หยกแต่ว่า
ค่ะ ยังไม่ได้ต่อ
ยังไม่ต่อ
ตัวนี้จะเป็นงาน3บาน หน้าบานกลางจะเป็นกระจกยาวแบบนี้เลยค่ะลูกค้าสวยมาก เราไม่ได้มีแค่เฟอร์นิเจอร์ที่ หรูหราทันสมัยแบบสมัยใหม่
ใช่ค่ะ
ทุกตัวเนาะเรายังมีงานคลาสสิกเป็นงานไม้แบบนี้
งานไม้ สวยงามมากเลยค่ะพี่หยก
ค่ะ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นโต๊ะแป้ง
โต๊ะแป้งนะคะบวกสตูลค่ะ ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทค่ะ
ค่ะ
สตูลเขาก็จะแข็งแรงมากๆเลยค่ะพี่หยก
ใช่ค่ะงานไม้ขึ้นชื่อว่าเรื่องแข็งแรงเนาะแล้วก็ของบริษัทงานไม้ตัวนี้เนี่ยคือปิดผิวด้วยไม้จริงเปลือกไม้จริง
น่า
เป็นเปลือกไม้จริงนำเข้าเลยค่ะตัวนี้ สีสวย แล้วก็
ตัวต่อไปเตียง
ยังมีเตียงบล็อกเตียง
6ฟุตค่ะ
6 ฟุต
ราคาอยู่ที่
ราคา
9,900 บาทค่ะ ไม่แพงเลยนะคะ แถมได้ดีไซน์คลาสสิกด้วย
ใช่ค่ะ อย่างพวกงานไม้อย่างเงี้ย ก็จะเป็นสายแบบว่าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่เนาะที่ชอบ่เนาะซื้อไปเป็นของขวัญให้ท่านได้นะคะ
ใช
เพราะว่า
แถมแข็งแรงด้วยนะคะพี่หยก
ใช่ เขาจะเน้นความแข็งแรง อ่ะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะลูกค้ายังมีด้านหลังตัวบล็อกเตียงของเรา นี่เตียงไม้จริง 6 ฟุตเช่นเดียวกันค่ะลูกค้าราคาโปรอยู่ที่ 14,900 บาท ตัวหัวเตียงเนี่ยเขาก็จะเป็นช่องระแนงแบบนี้ ดีไซน์แตกต่างกันไปค่ะลูกค้า ถามว่าตัว 6 ฟุตมีแล้ว 5 ฟุตมี แล้วเล็กกว่านี้ล่ะคะน้องแม็ก 3.5 มีไหม
มีค่ะพี่หยกนี่ ให้ชมกันใกล้ๆเลยค่ะ ดีไซน์เขาสวย เตียงไม้จริงค่ะรุ่นนี้โมนาโก ราคาอยู่ที่ 7,990 บาทเท่านั้นค่ะ
ซื้อไปให้ลูกให้หลานหรือว่าใครที่กำลังทำเป็นแบบว่า โรงแรมเนาะ
โรงแรม
โรงแรมแบบว่าย้อนยุคคลาสสิกหน่อยอย่างเงี้ย ตัวด้านนี้ค่ะราคาโปรอยู่ที่ 23,900 แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษก็คือขาเตียงของเขาค่ะลูกค้านี่จะเป็นงานกลึงแบบนี้จะไม่ใช่งานเหลี่ยมตรงนะจะเป็นงานกลึงซึ่งดีไซน์งานกลึงเนี่ยจะบอกว่าทำยากมากๆเลยแล้วก็ด้านบนหัวของเขาเนี่ย มีความกลึงฉลุเป็นลวดลายแบบว่าสวยมากๆแล้วก็เป็นระแนง
เขาใช้มือกลึง
ใช่ค่ะแต่ละตัว
ใช่ มันจะทำยากมือกลึง
แล้วก็ดีไซน์ลูกเล่นอีกหนึ่งอย่างก็คือมีลิ้นชักด้าน ปลายเตียง นี่ลิ้นชักไม้แบบนี้เลย สามารถเก็บของเก็บผ้าห่มได้ค่ะ เน้นย้ำราคาโปรอีกรอบหนึ่งค่ะน้องแม็กกี้
ราคาโปรตัวนี้นะคะจะอยู่ที่
ค่ะ
23,900 บาทเท่านั้นค่ะ
ถือว่าคุ้มมากๆเลยแล้วก็ด้านนี้ค่ะนี่
จะเป็นโต๊ะรับแขกนะคะ บวกโต๊ะกลาง
ค่ะ
บวกหมอนด้วย ราคาโปรอยู่ที่ 23,900 บาทเท่านั้นค่ะพี่หยก
ใช่ค่ะ คุณยุพาชมว่าเฟอร์นิเจอร์สวยมากค่ะร้านอยู่ตรงไหนคะ
ร้านอยู่ที่เยื้องกับโรงเรียนโฮลี่เมรี่ค่ะ หรือจะ เป็นตรงข้ามกับเซเว่น แยกบ้านผือไฟแดงของเราค่ะ
เรียกได้ว่ามาง่ายมากๆเลยแล้วก็หน้าร้านเราเนี่ยมีป้าย Grand Opening ใหญ่ๆนะคะลูกค้าสังเกต่ได้ง่ายเลยทางซ้ายมือ
ใช
ชื่อร้าน Perfect Space ค่ะลูกค้ายังไงนึกถึงเฟอร์นิเจอร์นึกถึง Perfect Space นะคะแล้วก็ด้านนี้ค่ะยังไม่หมดค่ะน้องแม็กเป็นโต๊ะแป้งบวก stool ค่ะ รุ่นแซมสันตัวนี้คือ <laughs> มี prop ตัวลิ้นชักของเขาเนี่ยเป็นงานไม้ แล้วก็ตัวด้ามจับเนี่ยปกติจะเป็นงานอลูเนาะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเจ๊สั่งพิเศษ
เป็นไง
อยากได้ให้มันกลมกลืนกันก็สั่งมาเป็นงานไม้ทั้งหมดเลยค่ะ ลูกค้างานกลึงเช่นเดียวกัน แต่งระแนงไม้
บอกเลยได้เลยนะคะพี่หยกคือสตูนของเขานี่คือแบบแข็งแรงเวอร์
ค่ะ แล้วก็ตัวกระจกก็คือเป็นวงรีเนาะส่วนใหญ่กระจกโต๊ะแป้งเนี่ยจะเป็นงานสี่เหลี่ยม ซึ่งวงรีเนี่ยก็จะทำยากกว่า
ยากกว่า
เช่นเดียวกันค่ะลูกค้าปิดผิวด้วยเปลือกไม้จริงนำเข้าเหมือนกัน ตัวต่อมาเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ ขนาด 4 หน้าบาน ราคาโปรอยู่ที่ 37,900 บาท นี่
คือแบบ ใส่ของได้จุกๆเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ด้านในก็ยังมีสวิตช์ไฟให้อีกด้วยนะคะ
ตัวด้านข้างก็จะมี เหมือนลิ้นชักเหมือนเป็นช่องเป็นช่องเป็น ได้ใส่ของพวกอ c เซสซอรี่ของผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะ ตัวนี้งานผนังด้านในอะค่ะ ก็ยังเป็นเปลือกไม้จริง เหมือนเดิม ปกติบางที่จะเป็นไม้อัดธรรมดาเนาะ แต่ว่าตัวเนี้ยคือเขาใส่ใจลูกค้า อยากให้เหมือนทั้งภายในทั้งภายนอกให้สมดุลกัน
มีไฟด้วยระบบปิดไฟด้วยค่ะ
ใช่
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ต่อไฟพี่หยก
มีงานตู้เสื้อผ้า มีงานเตียงแล้ว แล้วก็มาที่งานโต๊ะอาหารค่ะลูกค้า
สำหรับ 6 ที่นั่งนะคะ
ใช่ สำหรับ 6 ที่นั่ง ตัวนี้งานไม้จริงยางพาราเช่นเดียวกันค่ะลูกค้า แล้วก็เก้าอี้ของเขาเนี่ยสามารถหมุนได้ถึง 360 องศาเลย งานเก้าอี้เป็นงาน หุ้มเบาะหนังแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลย เป็นสีโอ๊คค่ะลูกค้า ชื่อรุ่นว่าวิลล่าค่ะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 14,900 บาท ได้ทั้งเซ็ตเลยลูกค้า ได้ทั้งโต๊ะ แล้วก็เก้าอี้หมุนได้ 360 องศา 6 ที่นั่งเลย
ชอบความหมุนของเขา 360 องศา
ใช่ คุณยุพาคอมเมนต์มาว่ามีสำหรับ 4 ที่นั่งไหม
มีค่ะ
ลูกค้าหนูกำลังจะพาไปดูเลยนี่ไงคะคุณยุพาสำหรับ 4 ที่นั่งค่ะ ไม้จริงยางพาราเช่นเดียวกัน ตัวเก้าอี้ตัวนี้จะมีดีไซน์ความโอบหลังขึ้นมานิดนึง เป็นหนังเหมือนกันค่ะ สามารถหมุนได้ 360 องศาเช่นเดียวกัน แบบนี้เลย ตัวนี้ราคาโปรโมชั่นนะคะ อยู่ที่ 13,900 บาทเท่านั้นค่ะ ชื่อรุ่นว่าเวก้าสีโอ๊กเช่นเดียวกันค่ะลูกค้า
สำหรับตัวต่อไปนะคะ สีที่นั่งเหมือนกันค่ะพี่หยก ชุดอาหารไม้จริงสีที่นั่งค่ะ รุ่นฮัลโหลค่ะ นี่
รุ่นฮัลโหล
ราคาโปรโมชั่นของเขาอยู่ที่ 12,900 บาทค่ะ ดีไซน์ของเขาก็จะเป็นหนังเบาะหนัง พนักพิงของเขาก็จะ ยาวขึ้นมา นิดนึงค่ะพี่หยก
ค่ะ
รับกับสรีระของเขาเลยนะคะ
คุณบอลลูนชมว่าสวยมาก อันนี้ชมสินค้าหรือว่าชม <laughs> คนขายคะลูกค้า
คน น่าจะชมสินค้านะคะเพราะสินค้าของเขาสวยจริงๆพี่หยก
อันนี้เราเน้นงานไม้เนาะเป็นงานแข็งแรงค่ะลูกค้าทนทาน
มาที่ตัวต่อไปนะคะชุดอาหารรุ่นแพนด้านะคะโปรโมชั่นของเขาอยู่ที่
ค่ะ
8,990 บาทค่ะ
ราคาพันต้นๆเราก็มี
พันต้นๆของเราก็มีค่ะพี่หยก บอกเลยราคา คุ้มมาก ดีไซน์ของเขาก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
นี่พนักพิงของเขาก็จะเป็นตัดด้วยสามเหลี่ยมเอ้ยไม่ใช่
เป็นเหมือนลายข้าวหลามตัดเนาะ
ใช่ลายข้าวหลามตัด
งานฉลุ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้เก้าอี้จะหมุนไม่ได้เนาะ
หมุนไม่ได้ค่ะ
สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะคะ สอบถามพูดคุยได้นะคะลูกค้าคอมเมนต์พูดคุยกันได้อยากดูสินค้าตัวไหนนานๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวหยุดให้ดูแล้วก็รุ่นถัดมาค่ะตัวนี้สเตล่าจะเป็นงานไม้แล้วก็ส่วนด้านโตเนี่ยจะเป็นงานหินอ่อนสังเคราะห์นะลูกค้านะตัวงานไม้เก้าอี้ตัวนี้สามารถหมุนได้360องศาเช่นเดียวกันนี่ เพิ่มอรรถรสในการรับประทานอาหารของคุณลูกค้านะคะเผื่อบางทีแบบว่า
ปวดหลัง
นั่งกินแล้วก็แบบอุ๊ยส้อมตกก็หมุนไปเก็บอะไรอย่างงี้เนาะราคาโปรโมชั่นอยู่ที่
เออ ใช่
13,900 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าแล้วก็ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นน้องแม็ก
โปรโมชั่นเช็คอินค่ะลด 1,000 จุกๆค่ะ
ปกติเราจะมีเป็นโปรรายตัวไปเนาะบางตัวที่มีแต่ว่าวันนี้เนี่ยเจ๊อนุมัติและเจ๊กับเฮียบอกว่า
ใช่ค่ะ
อยากให้ลูกค้าได้สินค้างานแบบว่าพรีเมียมแล้วก็ถูกแล้วถูกอีก
ใช่
จัดไปเลยลด 1,000 ต่อบิลนะคะเพียงแค่ลูกค้าเช็คอินหรือรีวิวร้านของเราเนาะ
1,000
ตัวต่อมางานเวก้าค่ะลูกค้า
สำหรับ 6 ที่นั่งนะคะลูกค้าเวก้านะคะอยู่ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 16,900 บาทเองค่ะ ดีไซน์ของเขาก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันค่ะหมุนได้สามารถหมุนได้ 360 องศา มีพนักพิงแล้วก็มี อาร์มให้เราแบบนั่ง พักแขน หมุนได้ 360 องศา ชอบที่เขาหมุนได้ 360 องศาเวลานั่งแบบ นั่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ช้อนตก
คือขยับตัวไปไหนก็สบายสะดว่กสบาย
ใช ไม่ต้องขยับเก้าอี้เราก็สามารถแบบหยิบจับอะไรได้ง่ายค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวต่อไป
6 ที่นั่งนะคะ
ค่ะรุ่นคร
รุ่นครู
ู 22,900 บาทสำหรับ6ที่นั่งค่ะลูกค้าตัวนี้ก็จะมีความพิเศษขึ้นมาคือเก้าอี้มีที่พักแขนเนาะด้านข้าง
นี่พักแขนแล้วก็ดีไซน์หนังค่ะ
แล้วก็
หมุนได้ 360 องศาเหมือนกัน สีเขาก็จะซอบๆมาอีกนิดนึง
ใช่ค่ะจะเป็นงานสีกลาง
สีกลาง
สำหรับ6ที่นั่ง มี6ที่นั่งแล้วแล้วมีตรวจ8ที่นั่งไหมคะ
มีค่ะ8ที่นั่งเหมือนกัน
รุ่นเชสเตอร์วิงของเรา
ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 27,900 บาท
ใช
ตัว่นี้ก็จะหมุน 360 องศาเหมือนกันค่ะพี่หยก
แต่ว่าตัวนี้มันจะมีความพิเศษเนาะก็คือเป็นระแนงไม้ทั้งแผ่นหลังเลยแล้วก็มีความโค้งรับสรีระ
ใช่ค่ะ โค้ง แล้วก็มีที่พักแขนค่ะ
ใช่ค่ะ
บอกเลยราคาคุ้มแถมไม้เขาแข็งแรงด้วยพี่หยก
ถามว่ากันน้ำไหมกันน้ำค่ะลูกค้างานไม้จริงของเรา ก็คือโดนน้ำได้นะคะปกติเลยลูกค้าก็เช็ดออกปกติไม่บวมเด้ออ่ะมาที่ตัวนี้งานนำเข้าค่ะงานชุดอาหารหน้าหินเหลี่ยมค่ะลูกค้าดูดีไซน์
ใช่
ด้านนอกเนี่ยจะเป็นกรอบหินสีขาวค่ะแล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นงานหินโทนสีดำตัดกันลงตัวมากๆเลยค่ะราคาโปรโมชั่นสำหรับ6ที่นั่งตัวนี้อยู่ที่ 18,900 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าถือได้ว่าทั้งแข็งแรงแล้วก็
ทนทาน
ใช้งานง่าย อ่ะดูตัวอาหารกันไปเยอะแล้วมาดูตัวตู้โชว์งานไม้ของเรากันบ้างตัวนี้ก็เป็นงานบริษัททีเหมือนกันค่ะลูกค้าคือของทีเนี่ยจะบอกว่างานเนี้ยบงานสวยแล้วปิดผิวคือแบบเป็นเปลือกไม้นำเข้าตัวนี้เป็นตู้โชว์กระจกแซมสันค่ะราคาเต็มอยู่ที่
ใช่ค่ะ
29,900 แต่วันนี้เจลดโปรให้อยู่ที่ 24,900 ค่ะและยังไม่พอเฮียจะโปรลดให้อีก 1,000 ต่อบิลค่ะลูกค้าด้านในก็จะมีไฟดาวไลท์2ดวงแบบนี้เลย ไว้ตั้งโชว์ของเก๋ๆ ด้านล่างก็จะมีลิ้นชักอีก2ช่องค่ะ
สามารถ วางของกระเป๋าอย่างสวยงามได้ค่ะลูกค้า
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูงานโต๊ะผู้บริหารด้านนี้กันบ้างดีกว่า งานโต๊ะผู้บริหารงานไม้ของเราก็สวยค่ะลูกค้าตัวนี้รุ่นดีด้าค่ะหน้ากระจกสีดำ ราคาโปรอยู่ที่ 20,900 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า 20,900 ได้อะไรบ้างน้องแม็ก
29,000 ได้
20,900
อ๋อ900 ได้
ค่ะ
นี่ตู้ข้างตรงเขา
ตู้เก็บเอกสารพร้อมกุญแจมาแบบนี้เลย ไหลลื่น smooth มากๆเลยแล้วก็ตัวโต๊ะของเขาเนี่ยด้านกลางยังมีช่องใส่ปากกานะลูกค้านะแล้วก็ใส่เอกสารลับต่างๆนะ
ใช่
เป็นโต๊ะผู้บริหารที่ดีไซน์สวยมากๆ
หรือโต๊ะด้านข้างของเขาก็จะเป็นโต๊ะตั้ง คอมพิวเตอร์
สามารถตั้งคอมพิวเตอร์ได้
นี้
ตั้งแล็ปท็อปต่างๆได้นะคะ ท็อปหน้ากระจกหนาแข็งแรงแน่นอน
ทนทาน
ใช่ค่ะ
สำหรับตัวต่อไปนะคะจะเป็น โต๊ะไม้ กว้าง 200 เซนติเมตรนะคะ ราคาอยู่ที่ 22,900 บาทค่ะ ได้อะไรพี่หยก เขาจะได้
ค่ะ
ตู้เก็บเอกสารด้านข้างเหมือนกันค่ะ นี่
เป็นชุดโต๊ะทำงานที่สวยมากๆเลยคลาสสิก
ส่วนด้านข้างของเขาก็จะมีตู้เก็บของเก็บเอกสาร
ค่ะ
ต่างๆ บอกเลยสีสวยแล้วแบบเล่นแสง
อืม
นี่สามารถใส่ของเก็บเอกสารแล้วก็ วางคอมพิวเตอร์
เออใช่ค่ะเก็บของได้เยอะมากๆเลยลิ้นชักก็ใหญ่นะคะลูกค้าจุใจ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหางานแข็งแรงเนาะ เราก็จะแนะนำเป็นงานไม้จริงเลยค่ะลูกค้าไม้จริงยางพารา
โต๊ะผู้บริหารแล้วต่อไปก็เป็นตู้โชว์นะคะ ไม้จริงงานไม้จริงเลยค่ะพี่หยก
ค่ะ อื ม
แบรนด์ทีเหมือนกันค่ะ
ดีไซน์ด้านตัวจับหน้าบานเขานี่คือสวยมากๆเลย
เหมือนกุญแจไขลานเลย
อ๋อ คือดีไซน์ออกมาแบบเก๋คลาสสิก
ราคาโปรโมชั่นของเขาอยู่ที่ 32,900 บาทเท่านั้นนะคะ นี่ด้านล่างของเขาก็จะเป็น ตู้เก็บเอกสาร ลื่นไหลมากๆเลยค่ะ
อืม อย่างด้านบนเนี่ยก็ยังวางของโชว์ได้ค่ะลูกค้าบนตู้เผื่อลูกค้าอยากวางพวกรูปภาพหรือว่าแจกันอย่างเงี้ยค่ะ สามารถวางได้ ค่ะสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะคะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ชมว่าสวยมากสวยมากอีกแล้วสวยนี่คือคน present หรือว่าสินค้าคะลูกค้า รบกวนลูกค้าระบุนิดนึงหนูไม่รู้เพราะว่าคือสวยหมดเลยตอนนี้น่ะ แล้วก็ด้านนี้ก็ยังเป็นงานชุดโต๊ะอาหารค่ะลูกค้าอยากบอกว่าชุดโต๊ะอาหารเรามีเยอะมากๆทั้งงานไม้จริงแล้วก็งานหน้าหินเนาะ
ใช่ค่ะพี่หยก
อย่างตัวนี้ค่ะน้องแม็ก
ตัวนี้นะคะเป็น 8 ที่นั่งนะคะนี่ราคาโปรโมชั่นของเขาอยู่ที่
ค่ะ
21,900 ส่วนดีไซน์เก้าอี้ของเขาก็จะเป็นแบบหนัง สามารถหมุนได้ 360 องศาเหมือนกันค่ะลูกค้า จะมีพนักพิงแล้วก็ที่วางแขนให้นะคะ
อืม
บอกเลยคุ้ม 21,900 บาทของเขา รุ่นต่อไปนะคะก็จะเป็นคาร์ลอสนะคะ หมุนได้เก้าอี้หมุนได้ 360 องศาเหมือนกัน
ค่ะ
ราคาโปรโมชั่นของเขาอยู่ที่ 18,900 บาทค่ะ นี่
เอ้ยราคาไม่แพงเลย
ไม่แพงเลย แถมได้แบบจุกจุก
ใช่ได้ทางเซ็ต
จุกอีกแล้ว มาที่ตัวต่อไปนะคะ
ค่ะ
เป็นเก้าอี้หมุนได้ 360 องศาเหมือนกัน นาริตะ ญี่ปุ่นยี่ใจ ราคาโปรโมชั่นของเขาอยู่ที่ 16,900 บาทเหมือนกันค่ะ งานหน้าหินค่ะ นี่ซูมใกล้ๆเลยค่ะ ตัวต่อมาจะเป็น 6 ที่นั่งนะคะสเตลล่าค่ะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 19,900 บาทค่ะ เก้าอี้ของเขาก็จะหมุนได้ 360 องศาเหมือนกันค่ะพี่หยก
อืม
งานดีไซน์ของเขาเหมือน สานไม้ไผ่
เออคล้ายๆอยู่
คล้ายๆสานไม้ไผ่ รับรองตั้งไว้ ก็คือ
สวย
สวย
คือชุดอาหารของเรานะลูกค้าสวยมากๆอยากให้มาดูงานจริงที่หน้าร้านนะคะหรือว่าใครที่ไม่สะดวกสามารถ inbox สอบถามเพิ่มเติมได้ทางเพจ Facebook หรือว่า LINE Official ของเรานะคะ
ลูกค้าบางท่านก็ มองเข้ามา เอ๊ะ เป็นคาเฟ่หรือเปล่านะ
เออ
มันเหมือนคาเฟ่เลย
เออจริงๆไม่ใช่นะลูกค้าเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะอย่างตัวชุดโต๊ะอาหารของเราเนี่ยคือวางไว้บ้านไหนมีลูกค้าลูกค้าจะมาบอกว่ามีคนทักทุกครั้งเลยที่เข้าบ้าน แบบห้องรับแขกอย่างเงี้ยซื้อเฟอร์นิเจอร์เราไปมีแต่คนทักว่าสวยซื้อมาจากที่ไหนเออ
ใช่ สวย ซื้อ บอกได้เลยนะคะ ซื้อมาจาก
Perfect Space ของเรา
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะตอนนี้ก็ขออนุญาตลงไลน์นะคะลูกค้าอย่างใครที่อยากดูสินค้าเพิ่มเติมตัวไหนเจาะลึกนะคะ สามารถคอมเมนต์หรือว่าส่งแชทหาแอดมินได้นะคะ พูดคุยกันได้ค่ะลูกค้าเดี๋ยวแอดมินจะส่งรายละเอียดให้
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนนะคะ ขอลากันไปก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ